มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast กับผมโทมัสพิเชยน หงษ์ภักดีนะครับ ว่าด้วยเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับ ถือว่าเป็นหางเสือก็เลยก็ได้นะครับ ที่จะคอย นำพาให้บริษัทเนี่ยไปในทิศทางที่ถ้าไปถูกนะฮะก็ถือว่าสร้างโอกาสให้กับบริษัทได้มากๆเลย แต่ถ้าไปผิดทางเนี่ยบริษัทเองก็ต้องเสียเวลานะครับในการที่จะต้องกลับตัวนะครับ ปรับปรุงอะไรหลายอย่างเลย เพื่อที่จะกลับเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง บริษัทเนี่ยนะครับมันมีความจำเป็นนะฮะโดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็คือต้องตั้งมาเพื่อที่จะสร้างผลกำไรใช่ไหมครับ แต่ว่าการสร้างผลกำไรเนี่ยมันต้องยืนอยู่บน vision ด้วย เพราะว่าการสร้างผลกำไรที่ดีมันต้องมีความยั่งยืนประกอบอยู่ด้วย การสร้างผลกำไรที่ฉาบฉวยนะครับตีหัวเข้าบ้านเอาเป็นครั้งๆไปเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นความเสี่ยงพอสมควรกับตัวองค์กร กับสังคมแล้วก็กับพนักงานด้วย คือตัวพนักงานเองเนี่ยถ้าเขารู้นะฮะว่าเข้ามาในบริษัทนี้เนี่ยเพื่อจะทำอะไรเป็นโปรเจกต์เป็นระยะสั้นๆ เสร็จเป็นครั้งๆไปจบแล้วก็แยกย้ายกันไปแบบนั้นก็โอเค แต่โดยส่วนใหญ่ของบริษัทมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยว่าด้วยเรื่องของ vision นะครับ การมองให้ไกลนะฮะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าบริษัทจะเดินไปไกลๆเนี่ยถ้าพนักงานนะครับแต่ละแผนกตัวผู้บริหารเนี่ยมองกันไปคนละทาง เวลาทำมันก็ทำกันคนละแบบ บางคนมองสั้นคิดว่าทำกำไรระยะสั้นเป็นสิ่งที่บริษัทต้องการ มันก็จะไปขัดกับคนที่มองเรื่องของความยั่งยืน พร้อมที่จะจ่ายบางอย่างนะครับ ยอมขาดทุน ยอมจ่ายยอมลงทุนบางอย่าง เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยสร้างความยั่งยืนของผลกำไรในระยะยาว คือ ในเรื่องของกลยุทธ์เนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับ แล้วมันไม่มีผิดไม่มีถูก บางสถานการณ์บริษัทก็อาจจำเป็นที่จะต้องสร้างผลกำไรระยะสั้น เพราะมันเป็นโอกาสที่ ก็น่าจะคว้าเอาไว้ แต่แน่นอนว่าโดยทั่วไปเนี่ยทุกคนก็คงต้องมองยาวๆ ทีนี้คำถามคือ แล้ว vision ที่ว่าเนี่ย มันต้องสื่อสารอย่างไรครับ ที่จะให้พนักงานทีมงานทุกคนเนี่ยอินไปด้วย โดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยตัว vision เนี่ยคนที่อินที่สุดก็มักจะเป็นเบอร์หนึ่งหรือคนที่มีอำนาจในการบริหารจัดการสูงสุดขององค์กรถูกไหมครับเขาตั้งองค์กรแห่งนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าอยากที่จะช่วยให้สังคมมันดีขึ้น บางคนบอกว่าอยากที่จะทำให้ตัวเองร่ำรวย บางคนบอกว่าอยากที่จะส่งเงินให้คุณพ่อคุณแม่อยากมีเงินจ่ายค่าเทอมลูก อยากที่จะ มีเงินไปกินของดีๆซื้อของดีๆ ของเหล่านี้มันทำให้คนเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยนะครับมีแรงพลังที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็สร้างองค์กรขึ้นมา ทีนี้ไอ้ vision กับความต้องการเนี่ยมันอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับเขาอาจจะต้องการนะฮะร่ำรวยอยากจะมีเงิน ให้กับครอบครัว อยากจะสุขสบาย อยากมีรถซุปเปอร์คาร์มันไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องผิดเลย แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะแปลงออกมาเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานได้ถูกไหมครับ ว่าด้วย vision เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเร้าใจนะฮะ คือผมไม่อยากที่จะใช้คำพูดที่มันดูแบบตามตำรับตำรามากเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาไปใช้จริงๆเนี่ย เรามาพูดกันตามตำราเนี่ย ในสมัยนี้ผมว่ามันอาจจะใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ vision เนี่ยมันควรที่จะฟังดูแล้วปั๊บเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหใจเต้น ฟังดูแล้วรู้สึกว่าอยากจะร่วมขบวนรถคันนี้ไปด้วยนะครับ ถ้ามันฟังแล้วรู้สึกว่าธรรมดาเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะต้องกลับมานั่งคิดนิดนึงเหมือนกันนะว่าไอ้ vision ของเราที่มันธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันแปลว่าเรา vision ของเรามันอาจจะไม่แข็งแรงมากพอหรือเปล่านะครับ อย่างที่บริษัทของผมเนี่ยเราก็พูดว่า vision ของเราคือการมีส่วนในการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน คุณผู้ฟังบางท่านฟังแล้วอาจจะบอกว่าเอ้าแล้วมันต่างกับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ยังไงว่ามีส่วนในการยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ ก็ต้องบอกว่าสินค้าของผมเนี่ยมันเป็นสินค้าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าปลั๊กไฟอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ หน้าที่สำคัญของเราเลยเนี่ยคือต้องการที่จะทำให้สินค้าที่มัน คุณภาพไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับ คนอาจจะจ่ายราคาถูกแต่มันก็ได้ของไม่ดี ขณะที่อยากได้ของราคาของดีๆไปเลยก็ต้องจ่ายราคาแพง เราก็คิดว่า มันไม่จำเป็นไหมเราทำของที่ดีแต่ขายในราคาที่ไม่สูงเกินไปได้ไหมแก้ปัญหาทั้งเรื่องดีไซน์ทั้งเรื่องคุณภาพทั้งเรื่องบริการหลังการขายให้ผู้คนได้ไหมสิ่งเหล่านี้ถ้าเอามาพูดแบบเมื่อกี้เนี่ยมันก็ ยาวเกินไปเกินกว่าจะเป็น vision ใช่ไหมครับแต่จริงทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำเนี่ย 3-4 อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน ยกตัวอย่างง่ายๆเลยปลั๊กไฟเนี่ย เราอยู่กับ คนไทยเราเนี่ยมีรางปลั๊กไฟอยู่ในชีวิตมาตั้ง 60-70 ปี ถามว่ามันมีคุณภาพดีแค่ไหนครับถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อน เราเข้ามาเนี่ยเราก็มายกระดับคุณภาพของมันนะครับขายในราคาจะแพงขึ้นแต่ถามว่าเทียบกับคุณภาพ และความปลอดภัยที่ผู้คนจะได้เนี่ยผมคิดว่าเราขายในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับนี่คือ vision นะฮะ พอคนทำงานเขาได้ยินเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าสิ่งสำคัญของเราเลยนะคือการทำสินค้าที่มีคุณภาพในราคาไม่แพงเพราะว่ามันช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน เวลาที่มีซัพพลายเออร์เนี่ยมานำเสนอพวก raw material นะครับวัตถุดิบ ที่อาจจะต่ำกว่าสเปคที่มันควรจะเป็น คือคุณภาพที่มันควรจะเป็นเนี่ยที่เรา R&D มาแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้ มีซัพพลายเออร์มาเสนอต้นทุนต่ำกว่าแต่คุณภาพมันก็ drop ลงมาด้วย คนของผมก็จะรู้โดยอัตโนมัติเลย อาจจะไม่ต้องพูดเก่งขนาดนั้นแต่หนึ่งอย่างที่คุณจะต้องเก่งจริงๆเนี่ยก็คือการสื่อสารเรื่อง vision ของคุณออกไป ให้คนเข้าใจนะครับพูดย้ำๆซ้ำๆแล้วก็เล่ามันอย่างไม่น่าเบื่อเล่ามันอย่างมีการเชื่อมต่อมีที่มาที่ไปนะครับแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญนะครับในการที่จะทำให้ vision ของคุณเนี่ย มันทำให้คนอื่นอินนะครับภาษาอังกฤษเรียก walk the talk คือพูดแบบไหนก็ต้องทำแบบนั้นด้วย ผมพูดไปเมื่อกี้ผมบอกว่า พวกสินค้าพวก raw materials นะวัตถุดิบที่มันคุณภาพต่ำกว่าที่มันควรจะเป็นเนี่ยนะครับในทางปฏิบัติคุณก็ไม่ควรใช้ แต่ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยจะยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน แต่คุณใช้สินค้าคุณใช้ raw material ที่คุณภาพมันต่ำลง คือไอ้คำว่าต่ำลงเนี่ยมันก็อาจจะ มองได้หลายแง่นะครับร้านอาหารบางร้านก็บอกว่าต้องลดต้นทุน คนไปกินก็บอกว่าไม่อร่อยนี่มันลด คุณภาพหรือเปล่าแต่จริงๆคุณภาพอาจจะไม่ลดก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะฮะต้องหาจุดที่มันเหมาะสมให้เจอคือไม่ใช่ว่าใช้ของดีซะจนเวอร์วังแล้วสุดท้ายต้นทุนมันแข่งขันไม่ได้ถูกไหมครับแต่คุณลด ต้นทุนลงมาเนี่ยทำยังไงที่ให้คุณภาพเนี่ย มันไม่ไปอยู่ในจุดที่ลูกค้าจำนวนมากๆของคุณเนี่ย รู้สึกได้ว่าคุณภาพของคุณลดต่ำลงนะครับผมว่าในเชิงการค้าขายมันก็ต้องแบบนี้เพราะเราคงเอาแบบ หลักการเอาปรัชญามาพูดไม่ได้หรอกว่าโอ้เราจะต้องขายของคุณภาพดีเลือกของดีๆตลอดเวลาพูดนะมันพูดได้ครับแต่เวลาไป ทำการค้าการขายจริงๆเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ สามารถที่จะลงทุนมหาศาลในการสร้างแบรนด์ได้มันก็ยากลำบากจริงนะครับที่จะไปขายของแพงกว่าชาวบ้านเขาแล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณภาพของเราเนี่ยสุดยอดที่สำคัญก็ ต้องไปมองนะฮะ landscape ของการแข่งขันด้วยนะฮะว่าคุณฉีกออกมาว่าคุณภาพดีมากๆเลยเนี่ยมันดีเกินความจำเป็นของที่คนต้องการด้วยหรือเปล่านะครับนั้นกลับมาในเรื่องของ vision เนี่ย walk the talk ด้วยพูดแบบไหนต้องทำแบบนั้นแล้วก็ทำย้ำๆซ้ำๆนะฮะการ์ดอย่าตกนะครับอะไรที่มันเป็นตรงกับสิ่งที่เป็น vision ขององค์กร พยายามทำ และสื่อย้ำๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆต้องเข้าใจว่าการสื่อสาร vision เนี่ยมันไม่ใช่การ sprint 100 เมตรนะเข้าเส้นชัยแต่เป็นการวิ่งแบบว่าระยะทางไกลมากๆยิ่งกว่ามาราธอนอีกนะครับคุณต้องมีความอดทนนะครับต้องมีความสม่ำเสมอนะฮะแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อไปซะก่อนนะครับเพราะว่า ด้วย vision เนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปเนี่ยนะครับมันคือหางเสือนะครับไปถูกเส้นทางบางครั้งอาจจะเจออุปสรรคบ้างเจอขวากหนามบ้างเป็นเรือเนี่ยบางทีไปติดสันดอนบ้างนะครับไปเจอโขดหินไปเจออะไรบ้างมันเป็นเรื่องปกติ นะครับชีวิตคนเรามันยังไม่ได้เรียบเฉยได้ 100% เลยนะครับว่าถ้าเป็นยิ่งทำธุรกิจมันก็ต้องเจออุปสรรคขวากหนามบ้างเป็นเรื่องปกติแต่สายตาอย่าหลุดจากเป้าหมายเส้นทางที่คุณวิ่งไปที่เป็น vision รักษามันไว้ให้ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโทมัส พิเชยน